สวัสดีครับดูดีการเกษตรคลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำถังหว่านปุ๋ยณตอนนี้นะครับถังหว่านปุ๋ยของเราจะมีสอง type type แรกจะเป็นสแตนเลสถังสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะครับ แน่นๆหนาๆนะครับส่วน type ที่สอง จะเป็นถัง พี ยู นะครับ แน่น แข็งแรงทนทานมีความยืดหยุ่นนะครับซับแรงกระแทก ขนาดบรรจุนะครับถัง พี ยู อยู่ที่หกร้อยลิตร ส่วนสแตนเลสบรรจุได้อยู่ที่ห้าร้อยลิตรในอนาคตลูกค้าสามารถเพิ่มเติมเสริมตรงนี้เข้าไปนะฮะ เพราะว่าเราเจาะรูไว้ จากห้าร้อยลิตรเสริมเข้าไปอีกสามร้อยลิตรก็แปดร้อยลิตรถ้าปุ๋ยหนึ่งกิโลกับขี้ไก่ขี้วัวปริมาณขี้วัวขี้ไก่เนี่ยจะเยอะกว่าปุ๋ยอยู่แล้วเราสามารถเสริมเพิ่มเติมได้นะครับไม่มีปัญหา ส่วนฟังก์ชันการทำงานเหมือนกันทั้งสองตัวนะครับ สองตัวนะครับเหมือนกันหมดอธิบายตัวหนึ่งก็เหมือนอธิบายอีกตัวหนึ่งนะครับ ถัดมา มาดูด้านหลังนะครับมาดูจานปัดนะครับ นี่ครับ เป็นสแตนเลส เกรดสามศูนย์สี่นะครับแน่นหนาทนทานนะครับใบปัดสแตนเลสเช่นกันนะครับ ส่วน ขนาดนะครับเราจะวัดความกว้างกันก่อน ความกว้างความกว้างจะอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดเซน ส่วน ความยาว อยู่ที่เมตรสี่สิบนะครับ ความลึกของถัง จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเซนนะครับ ความสูง จากพื้นมาถึงตรงนี้นะครับ จะอยู่ที่เมตรหกเซน ถัดมาก็จะเป็นถัง พี ยู นะครับความกว้างกันก่อน ความกว้าง สูงสุด เมตรยี่สิบห้าเซนนะครับตัวเลขกลมๆความลึกของถัง จะอยู่ที่ แปดสิบเก้าเซนนะครับ ถัดมาความสูงนะครับจากพื้น มาถึงสุดเลยจะอยู่ที่ เมตรสามสิบเซนนะครับ เรามาดูฟังก์ชันการทำงานนะครับ มาดูตัวนี้ครับ การ control จะมีสองตำแหน่งนะครับตำแหน่งแรกจะอยู่ตรงที่ ถังตำแหน่งที่สอง จะไปอยู่ที่นั่งคนขับนะครับการ control สองตัวทำงานเหมือนกันนะครับเพื่อจะปรับรูนะฮะปิดรูปรับรู ตัวนี้ปิด แล้วก็เปิด เต็มรูก็ได้ฮะหรือว่าจะ control สามรูเลยนี่ฮะ การทำงานเหมือนกันสองตำแหน่งนะครับ แตกต่างว่าตำแหน่งคนละที่เฉยๆนะฮะ ส่วนอุปกรณ์ที่เราให้ไปนะครับก็จะมีตัวย่อย แล้วก็ตัวสลักนะครับพูดง่ายๆว่าซื้อไปกับเราพร้อมใช้งานได้เลยนะครับไม่ขาดไม่เกินมีแต่ครบถ้วนนะครับส่วนราคาโปรโมชั่นดีๆนะครับเราจัดโปร พิเศษสุดๆนะครับเอาตัวถัง พี ยู หกร้อยลิตรกันก่อน ปกติขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่มาวันนี้นะครับโปรโมชั่นวันนี้ แค่ห้าเครื่องเท่านั้นนะครับ ราคาขาย พิเศษสุดๆนะครับอย่าตกใจนะครับ ถ้าตกใจรีบไปเอาตังค์แล้วมาซื้อได้เลยนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับห้าเครื่องเท่านั้น ส่วนถัดมาถังสแตนเลส เกรดสามศูนย์สี่นะครับ ราคาปกติอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลดไปหมื่นหนึ่งเลยครับ เหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่มีข้อแม้นิดนึงครับมีจำนวนจำกัดเพียงห้าเครื่องเท่านั้นครับเครื่องที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าส่วนที่หกเก็บไว้ก่อนนะครับแค่เอาห้าตัว แล้วก็ตัว พี ยู ก็ห้าตัวเช่นกันนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ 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 สี่ สอง เว็บไซต์ เค เอส แอล จี อาร์ ดอท คอม เฟซบุ๊ก นะครับร้านดูดีการเกษตรไปดูกิจกรรมความเป็นไปของเราได้นะครับส่วนการรีวิวราคาโดนๆนะครับโปรดติดตามกดแชร์กดไลค์